สวัสดีครับ หลวงกิจ Channel ครับ วันนี้เราไม่ได้มาถ่าย แบบโปรโมทบ้านนะครับ แต่เรามาดูวิธีการทำบ้านของผู้ใหญ่นิตยาครับ ว่าวิธีการเข้าหน้าไม้แล้วก็วิธีการ ตัดมุมไม้สภาพจะออกมาเป็นยังไงท่านผู้ชมนะเรามาแอบส่องนะฮะ เพื่อให้เกิดความมั่นใจแก่ลูกค้านะครับ นี่ฮะนี่คือเขาจะเอาไม้นะครับเขาเรียกว่าตรงนี้คือมาติด ปิดหัวตรงอ่าปิดรอดปิดหัวตรงท่านผู้ชมก็มีการแกะฉลุนะ อ่าเพื่อนๆลองเกตเลยนะเวลากิติรีวิวนะครับแต่ละโครงการนี้จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ของผู้ใหญ่นิตยานะเขาจะละเอียดนะครับเนี่ยท่านผู้ชมดูนะครับเห็นไหม นี่มีการอุดอุดนี่คือใช้ขี้เลื่อยนะฮะผสมกาวนะครับ ฮะผสมคือแน่นคงทนแน่นอนครับแต่อันนี้ยังยังลงสีไม่เสร็จนะแต่เรามาแอบถ่ายดูแต่ละช็อตเอาช้าๆว่าผู้ใหญ่เขาทำยังไงพอที่จะซื้อโครงการผู้ใหญ่ได้ไหมอ่าท่านผู้ชมดูนะฮะ ลักษณะการทำนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปแบบนี้หลายๆหลายๆบ้านหลายๆหลังที่ที่ผมไปถ่ายนะครับแต่ผมไม่บอกว่าโครงการไหน จะบอกตอนที่ถ่ายก็แล้วกันนะครับอ่ะดูความละเอียดของเขาที่เขาทำนะท่านผู้ชมผมช้าที่สุดแล้วครับ บันไดเนี่ยหนึ่งเมตรยี่สิบนะปกติที่อื่นนะครับท่านผู้ชมสาม สาม สี่ ห้าขั้นบันไดนะแล้วก็ไม่มีบางขั้นนะ อ้าวใช่ไหมแต่นี่เล่นเจ็ดขั้นบันไดเลยความสูงหนึ่งเมตรยี่สิบ นะครับเห็นไหมฮะแล้วก็มีการฉลุทำแบบก็ปราณีตในการทำนะ อันนี้พูดตามที่เห็นนะอ่ะเพื่อนๆก็ดูในคลิปวิดีโอแล้วกันว่าที่พูดไปอย่างที่ผมพูดไหม อันนี้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะหลวงกิจ Channel เอามาฝากเผื่อว่าเป็นโอกาสได้เห็นคลิปนี้ก็เป็นตัวเลือกนะครับเป็นตัวเขาเรียกอะไรฮะเป็นตัวไปทางเลือกที่จะตัดสินใจว่าจะซื้อโครงการไหนดีอ่านี่ซุ้มซุ้มหลังคานะเขาจะทำยื่นออกมาซึ่งปกติไม่เคยเห็นของใครทำนะไซส์เล็กขนาดนี้มีซุ้มบันไดให้นะปกติก็เปิดโล่งนะท่านผู้ชมเวลาขึ้นก็โดนฝนนะแต่นี่ผู้ใหญ่ก็ทำให้ สุดยอดไหมครับแต่บอกก่อนว่าหลังนี้นะไม่มีหยดน้ำนะโอ้โหนะตามซุ้มอ่าเขาเรียกซุ้มบันไดให้แล้วมาใส่หยดน้ำอีกไม่ไหวนะราคานี้นะท่านผู้ชมโดยเฉพาะฝาเฟียมนะท่านผู้ชมดูนะการทำฝาเฟียมของทีมงานผู้ใหญ่นะครับเป็นไงนี่ผมช้าที่สุดแล้วนะท่านผู้ชมโอ้ไม่กลัวครับดูตามสบายไม่กลัวคัดลอกลายคัดลอกวิธีการทำแล้วครับผมรู้ว่าราคานี้ส่วนมากไม่กล้าฮะสองแสนห้าหมื่นบาทกว้างสามเมตรลึกห้าเมตรห้าสิบกี่ตารางเมตรล่ะคูณดูดินะครับสิบเก้าหรือเปล่า นะสิบเก้าสามคูณคูณห้าก็เท่าไหร่ สิบห้าและนี่คืออีก อีกห้าสิบโอเคนะ แล้วก็ราคานี้นะครับนี่ถูกมากๆครับท่านผู้ชม นี่ผมซูมช้าๆนะครับ ซูมช้าๆให้ดูครับนี่ฮะและเสากลมครับมีการปิดหัวเสาด้วยฮะเขาเรียกว่าหัวหัวหัวเส นะปิดหัวเสให้นะครับแต่ข้างล่างนี่มันปิดไม่ได้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวถ้าเกิดว่า เราปิดปิดปิดเสเนี่ยข้างล่างข้างบนก็จะมีรูถ้ามีรูนี่เคยถามน้องออฟแล้วน้องออฟก็บอกว่าเดี๋ยวกลัวจะมีหนูอะไรพวกนี้นะเข้าไปอยู่อาศัยนะ นะบางอย่างเข้าไปอยู่อาศัยก็เลยเปิดเลยนะไม่สามารถเข้าไปอยู่อาศัยได้นะครับ โอเคนะ ยกเว้นอะไรฮะจิ้งจก <laughs> ยิ่งจิ้งจกอันนี้แก้ไม่ได้นะไม่ว่าบ้านปูนบ้านไม้จิ้งจกชอบนะถ้ามีแมลงเยอะตอนฝนตกหรือว่าตอนเปิดไฟนะ ฝาเฟียมครับสามคูณห้าเมตรห้าสิบฝาเฟียม ราคา สองแสนห้าหมื่น บาทเราผมผมเล่นช้าๆแล้วนะเนี่ยช้าที่สุดผมไม่ได้ถ่ายคลิปตั้งหลังนะครับผมให้ดูรายละเอียด นะครับเป็นไงเป็นไง นะฮะจัดฝาเฟียมให้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ปกติผมอย่างที่ผมบอกนะ สองแสนห้าหมื่น บาทเนี่ยต่อรองได้ด้วยนะขอโทษนะฝาธรรมดา นะครับฝาธรรมดาก็คือฝาแป้นเกล็ดบางคนก็ทำฝาบางใบ แต่ผู้ใหญ่นี่ให้ฝาเฟียม ถามว่าฝาเฟียมเนี่ยโอ้โหต้นทุนแพงนะท่านผู้ชม ต้นทุนแพงนะบอกให้ นะผมจะเปิดเผยความลับก็ได้อ่ะเปิดเผยก็แล้วกันอ่าแถวกำแพงเพชรนะครับอ่าเวลาเขาทำเฟียมเนี่ยโอ้โหรู้ไหมว่าตารางเมตรเท่าไหร่เพราะว่าคนทำเฟียมเนี่ยเขาจะ จ้างนอกนะครับทำโครงสร้างเสร็จแล้วเอาเฟียมมาแปะช่างนอกซึ่งราคาสูง นะครับค่าเฟียมตารางเมตรละเท่าไหร่หกร้อยเจ็ดร้อยนะท่านผู้ชมนะกล้าจ้างนะไม้ของเราเองนะ เออนั่นนะฮะถ้าซื้อต่างหากไม่ต้องพูดเลยครับบานหนึ่งเท่าไหร่ครับ สองเมตรห้าสิบคูณสามเนี่ยเท่าไหร่โอ้โหบานหนึ่ง หกเจ็ดพันได้มั้งนะคูณเอาเองก็แล้วกันผมก็บอกได้รับได้เล็กน้อยนะฮะ นี่ฮะผมช้าที่สุดแล้วครับฝาเฟียมหาดูยากหาชมยากราคานี้ฮะ นะครับพูดตามที่เห็นนะครับไม่ใช่ว่าอวยมากมายมาดูฐานล่างของผู้ใหญ่ฮะว่าเป็นยังไง นี่ท่านผู้ชมเล็กพริกขี้หนูเนี่ยแต่ใส่ไว้แน่นมากนะสามสิบเซนนะท่านผู้ชม สบายใจได้เนาะอ่า สบายใจได้นะ สามสิบเซนท่านผู้ชมโอ้แม่เจ้านะครับ นี่โอเคนะนี่คือฐานล่างนะท่านผู้ชมวางรอดไว้แน่นแล้วก็เสนี่เอาดูเสดูเสเสคู่นะ โอเคครับแล้วก็มีการบล็อกไว้เป็นช่วงๆนะครับประมาณสักอ่าสามสิบเซนนะบล็อกไว้อย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้เสนะมันบิดเบี้ยวใช่ไหมนะก็ ก็เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยแค่นั้นเองนะครับแค่นี้พอนะห้านาทีพอให้ดูฝีมือการทำผู้ใหญ่นิตยากำแพงเพชรนะ สนใจก็โทรตามเบอร์นะครับ นะเดี๋ยวนี้พิมพ์นะฮะพิมพ์ว่าบ้านน็อคดาวน์ราคาถูกนะฮะ ผู้ใหญ่นิด รับรองว่าค้นหาเบอร์ได้ง่ายๆมีหลายคลิปนะลองเข้าไปดูตั้งถ่ายวิดีโอไว้นะครับก็เดี๋ยวนี้หาเบอร์นี้หาไม่ยาก นะครับโอเคนะฮะ ผมขอจบคลิปก่อนแอบส่องดูรายละเอียดของโครงการผู้ใหญ่นิดครับวันนี้สวัสดีครับ